ฮัลโหล ทำอะไรลูก
โอ้ยพี่จ้าแล้วพี่จ้าเร็ว
ป้าเอาไข่ขนมมาให้
ไม่มีเลยค่ะ
เออเอาไว้กินนะ
ได้ได้เอาแก้ว
อ่ะ
เอาเป็น ใส่น้ำ
เอาเสื้อผ้ามาอันนี้ป้าซื้อเสื้อผ้ามาฝากด้วยลูก
อุ้ยทูจ้าแล้วอุ้ยขอบคุณค่ะ
ซื้อเสื้อผ้ามาฝากด้วยนะเอาเร็ว
เอาขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะทูจ้าก่อนทูจ้าทูจ้าพี่สาวก่อนเร็วจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้าเอาใส่ถุงนะลูกนะ
ทูจ้าก่อน ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะ
เสื้อผ้ากางเกง เออ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ให้น้องเอาไข่ให้น้องกินนะ
โอ้ย เยอะมาก
เอาไข่ให้น้องกินนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่า ให้เขากินขนมหวาน นะให้เขากินผักกินผลไม้
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะจ้าแล้วทุจ้าทุจ้าพี่สาวทุจ้าขอบคุณนะคะ
จ้าเอาลูกอ่ะ ค่ะ เอาลูกอ่ะเอาเสื้อผ้าจับเอา
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
เอาตังไปใช้เอาเร็ว
โอ้ยยอมแล้วค่ะ
เอาป้าให้ตังให้ ป้าให้ตังให้หนู
กินอร่อยนะคะ
เอาตังเอาลูกอ่ะ เอาไว้กินข้าวนะ เอาป้าให้หนูนะเอาไว้กินข้าวเอาไว้กินข้าวนะคะ
โอ้ ขอบคุณค่ะโอ้พี่เยอะเกินไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะโอ้เยอะมากเยอะมากแล้วโอ้เยอะมากจริงๆ
เอาไว้กินข้าว พี่ให้น้อง พี่ให้น้อง
โอ้เยอะมากเลย
พี่ให้น้อง
โอ้ย
เอาไว้กินข้าวนะเอาไว้กินข้าวนะ
ขอบคุณมากค่ะ โอ้เยอะมากเลย
เอาไว้กินข้าวนะคะให้มาม่าเร็ว
กับขนมก็โอเคแล้วค่ะ
เอาไว้กินข้าวนะ
ขอบคุณค่ะ
เอาให้มาม่า
โอ้
มาม่าดูน้องนะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะโอ้ยขอบคุณมากค่ะ โอ้ย
เอาให้มาม่านะลูกไปเอาตังค์ให้มาม่าไปจ้าขอบคุณค่ะเอาตังค์ให้มาม่าเร็วเอาตังค์ให้มาม่าดิ
ขอบคุณค่ะ
เอาตังค์ให้มาม่า
โอ้ยขอบคุณ อุ้ยมันเยอะมากจริงๆนะคะ
พี่ให้
พันเดียวก็พอแล้วหรือว่า
พี่ให้
พันเดียวก็พอแล้ว
ไม่เอาไว้เอาไว้เอาไว้พี่เอาให้
โอ้
พี่ให้เอาไว้ดูแลลูก
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
นะ เอา
มากค่ะ
ค่ะ
โอ้
ดูสิ เอาไปซื้อข้าวให้น้องกิน
เยอะมากเลยอ่ะ
ได้เท่าไหร่นับดูสิ
หนูไม่มีอะไรตอบแทนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก
หนูว่ามันถึงหมื่น
เอาไว้ให้น้องค่ะ
หนูว่ามันถึงหมื่นนะมันเยอะมากเลยนะหนูว่า
ไม่เป็นไรพี่ให้
โอ้มันเยอะมากเลยนะคะ
เอาไว้พี่เอาให้นะ จ้ะนั่นแหละ อย่าให้ลูกกินขนมหวานเด้อ
ขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอเค ดูสิ
โอ้
กินข้าวนะ โอเคบ๊ายบายแล้วค่ะ
bye bye แล้วคุณจ้าคุณจ้า bye bye
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ
เอาเสื้อผ้านะคะป้าไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณโชคดีนะลูก
ขอบคุณมาก คุณจ้าแล้วคุณจ้าแล้ว คุณจ้าคุณจ้า โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ